ยินดีต้อนรับน้อง ๆ เข้าสู่ดินแดนแห่งการเรียนรู้ เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on ที วี Open House วันนี้พี่สาวร่างบอบบางอย่างพี่หนิงจะพาน้อง ๆ ไปสะพายกล้องบุกกองถ่ายภาพยนตร์กันที่สาขาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะน้องๆชาว OPEN HOUSE on Air วันนี้นะคะพี่หนิงพาน้องๆมาอยู่ที่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่หนิงจะพาน้องๆไปล้วงลึกเกี่ยวกับสาขาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าพี่หนิงพร้อมมากๆเลยค่ะ ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพและก็ภาพยนตร์ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่ามุมถ่ายภาพของพี่หนิงและก็ของน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงและก็น่าสนใจขนาดไหน แต่วันนี้นะคะพี่หนิงก็ได้นัดสาวไว้หนึ่งคนค่ะ ที่จะมาเป็นไกด์พาพี่หนิงไปทัวร์นั่นก็คือพี่พลอยนั่นเอง แต่เอ๊ะพี่พลอยอยู่ที่ไหนหรือว่าแอบเซลฟี่ถ่ายรูปอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวตามพี่หนิงเข้าไปหาพี่พลอยกันเลยค่ะ ไหนเนี่ยน้องพลอยอยู่ไหนนี่อ้าวน้องพลอยมาแอบนั่งเซลฟี่อยู่ที่นี่นี่เองโอ้โหพี่หนิงหาอยู่ตั้งนานสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ที่บอกว่าวันนี้เห็นมีกิจกรรม ใช่ปะเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย
ใช่แล้ว เป็นกิจกรรมของสาขาถ่ายภาพภาพยนตร์ ก็คือว่าจะเป็นกิจกรรมฟิล์มคาเฟ่ค่ะพี่ เป็นกิจกรรมที่เอาหนังของรุ่นพี่อะค่ะ มาให้น้องปีหนึ่งปีสองดู แล้วก็ศึกษากันว่าเทคนิคเนี้ยพี่เขาทำยังไง
อืม
เออแล้วก็มันแล้วมันยากไหมอะไรยังไง เรื่องแต่งภาพด้วยตัดต่อด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปดูกิจกรรมข้างบนเขาอยากพาพี่หนิงไปพบกับอาจารย์กอพลอยก่อน
ดู อ่าฮะ ไปพบกับอาจารย์ก่อนใช่ไหมโอ้จะได้รู้ลึกซึ้งกว่านี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่หนิงแล้วก็พี่พลอยไปพบกับอาจารย์ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ได้เอาละค่ะพี่หนิง ตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ยุวยงค่ะ ที่จะมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องๆที่อยากมาเรียนคณะนี้ค่ะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างอะคะ
ครับ อ่ารับจากม หก นะครับ
ค่ะ
นะครับเอ่อแนะนำว่าเป็นเอ่อศิลป์คำนวณ
สิ่งคำนวณค่ะ
หรือสายวิทย์นะครับ เพราะว่าหลักสูตรเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีก็จะลำบากหน่อยถ้าเป็นศิลป์ภาษา
อืม
นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรียนไม่ได้ ถ้าคะแนนถึงตอนที่สอบ admission เข้ามา ถ้าคะแนนคุณถึงนะครับ ก็จะมีหลักสูตรที่จะเป็นคอร์สปรับพื้นให้นะครับ ก็จะช่วยได้นะครับเอ่อในส่วนของวิชาชีพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราสอน นักศึกษาเนี่ยมุ่งหมายให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติเนาะ
อื
นะครับ
ม
ซึ่งหลักสูตรก็จะแตกต่างกับหลักสูตรนิเทศศาสตร์โดยทั่วไป ซึ่งหลักสูตรเนี่ยจะเน้นให้นักศึกษาเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการถ่ายภาพและภาพยนตร์
อ
โดยเฉพาะเลยเป็นวิชาชีพเฉพาะ
ืม
เมื่อจบไปแล้วทำอะไรได้มั่งเขาจะทำงานอยู่ไลน์ของการผลิต
ค่ะ
ผลิตภาพยนตร์นะครับมันจะเป็น
อ๋อ
cameraman เนาะจะเป็นช่างกล้อง จะเป็นผู้ตัดต่อ
อ๋อ เบื้องหลังนี่คือสามารถทำได้หมดเนาะ
ครับทั้งหมดเลยเราจะเราสอนเรื่อง process ของการ production งาน production
ตั้งแต่เบื้องต้น
นะครับรวมถึงงาน post production ด้วย
ก็จากที่มาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
การเรียนของเราเนี่ยไม่ได้เรียนเพื่อไปเป็นผู้ผู้กำกับ
อืม
แต่ของเราเนี่ยเรียนไปเพื่อสูงสุดของเราคือผู้กำกับภาพค่ะ ดีพี
ผู้กำกับภาพ
ใช่ค่ะ
ให้ขยายคำนี้ให้น้องๆเข้าใจนิดนึงค่ะ
ค่ะผู้กำกับภาพก็คือเหมือนทำแทบจะทุกอย่างอะค่ะ ทั้งดูเรื่องแสง ดูเรื่องขนาดภาพแล้วก็มุมมองภาพค่ะ
ตรงนี้เนี่ยบางทีผู้กำกับที่ที่มาจากสายนิเทศศาสตร์เนี่ยจะไม่จะไม่ถนัดด้านในเรื่องนี้
อ๋อ
นะครับเราก็จะมาเติมตรงนี้ให้ครับ
งั้นวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้
อ่าเดี๋ยวพา พาเดินดูนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะพี่หนิงนี่ก็เป็นส่วนแรกที่พลอยจะพาพี่หนิงมาดูนะคะเขาเรียกว่าเป็นส่วนของมอนิเตอร์ค่ะ
อ่าโอ้โห ส่วนของมอนิเตอร์
ใช่เดี๋ยว
คือมีอะไรบ้างเอ่ย
เดี๋ยวเราเนี่ยถามพี่ขนมกันเลยดีกว่าว่าส่วนนี้เขาทำอะไรกันบ้าง
พี่ขนมคือคนหนุ่มคนนี้นั่นเอง
คนนี้เลยค่ะใช่
โอ้โห อันนี้คือทำหน้าที่เป็น
เออก็จะเป็น
ผู้กำกับเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นคอยดูมุมภาพว่าเราต้องการอะไรในภาพ
อ๋
อืมค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นคอยจัดองค์ประกอบภาพอยู่ตรงนี้ครับใช่ครับ
อ และอย่างส่วนตัวนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่สำคัญในการอยู่หน้ามอนิเตอร์นี่คืออะไรเอ่ย
อืม
ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำหรับไว้เล่น playback playback วิดีโอ
ไอตัวนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ไว้กดบันทึก
ใช่
และอย่างน้องคนนี้อะคะทำหน้าที่อะไรเอ่ย
อืม โอ
video man
้
คือทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็คือต่อสายพวกมอนิเตอร์อะค่ะ เพื่อแบบต่อสาย
อืม
in สาย out แล้วก็คอยกด record อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ และอย่างคนนี้คือทำหน้าที่อะไรคะ
อืมใช่ไหม
ตัดต่อ ตัดต่อนี่คือ
อ๋อแต่ต่อ
เกี่ยวกับภาพในนี้
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างคนนี้
ช่างไฟ
ช่างไฟ
โอ้ผู้หญิงไหม
น้องๆคะ ช่างไฟที่นี่เป็นผู้หญิง เฮ้ยทำไมถึงเลือกเป็นช่างไฟอะคะ ชอบหรือว่ายังไง
อืม
ชอบแนวเนี้ย
นี่และนี่ค่ะน้องๆ
อ่า ใช่ค่ะ
เขากำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย อันนี้คือ
กล้องที่ใช้ถ่ายภาพยนตร์
โอ้โห กล้องที่เอาไว้สำหรับถ่ายภาพยนตร์ซึ่งต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
อลังการมากๆเลยนะ ใหญ่โตมากๆเลย
ไม่ธรรมดาพูดเลย
ทำไมทำไมเราต้องใช้กล้องใหญ่ขนาดนี้อะคะ จริงๆใช้กล้องตัวตัวเล็กได้ไหมในการถ่ายทำอะค่ะ
อืม
มันอยู่ในเรื่องพวกคุณภาพภาพของไฟล์ครับที่ได้มา
ค่ะ
ถ้าเป็นกล้องตัวใหญ่ก็ได้คุณภาพไฟล์ที่ใหญ่กว่า ในการเอาไปฉายคุณภาพจะดีกว่าครับ ภาพจากกล้องครับจะส่งไปที่มอนิเตอร์ของผู้กำกับ ก็คือจะมีถ้าจอตัวนี้จะเป็นของโฟกัสของข้างๆครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วถามว่าจะมีคำถามมากที่ว่าทำไม
เออ
เอ่อตากล้องต้องมีสองคนครับผมก็ถ้าอะไร
อืม แล้วนั่งหันหน้านั่งนั่งหันหน้าหากันด้วยนะ
เดี๋ยว
ใช่ครับก็กลัวเพื่อนเหงาครับ
เออ
อ่าเพื่อนเหงาใช่ค่ะ
อืมกลัวเพื่อนเหงาแต่จริงๆ
ครับผม
อยู่เป็นเพื่อน
แล้วคือ
แต่
กัน
ยังไง
ไม่ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วครับจะมี cameraman ที่เป็นตากล้องคอยดูภาพเป็น compose ภาพครับแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งคือ
ค่ะ
focus puller ก็จะคอยโฟกัสภาพให้ชัดครับผมก็คือในการการทำงานครับมันจะโฟกัสภาพไปด้วยกับการ compose ภาพด้วยมันจะยากครับมันจะลำบากนิดนึงก็เลยต้องมีสองคนในการทำงานครับ
อ่ะน้องๆหลายๆคนที่เคยดูแบบพวกเบื้องหลังก็จะเห็นมีการเข็นมีการเลื่อนนี้นี่มันคือตัวอะไรเอ่ย
เขาเรียกว่าราง dolly ครับ
ราง dolly มีไว้ทำอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อใช้สำหรับพวกสร้างการเคลื่อนไหวของภาพ
สร้างการเคลื่อนไหวของภาพก็คือจะมีอีกหนึ่งคน
อืม
ครับ
ที่คอยคอยเข็นคือที่สำคัญคือเราต้องรู้มุมภาพและสามคนนี้เหมือนต้องเป็นหนึ่งเดียวกันคือดูภาพก็รู้แล้วก็ต้องรู้ว่ามุมประมาณไหนต้องเข็นไปประมาณไหนใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ ต้องมีการคุยกันก่อนค่ะ
อ๋อต้องมีการคุยกันก่อนนัดแนะ
ใช่ทุกคนต้องรู้เหมือนกันว่าเออเราจะตรงนี้นะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
มุมภาพแบบไหน อันนี้สำคัญยังไงเอ่ยมาใกล้ๆพี่หนิงหน่อย อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะความสำคัญของมันเลย
ช่วยบอก บอกว่าเราถ่ายอยู่ใน
บอก
ซีนที่เท่าไหร่โลที่เท่าไหร่
สิ่งไหนคัดไหนเทคไหน
อ๋อชื่อใครอะไรยังไง
เทคที่เท่าไหร่
ใช
มีส่วนช่วยในการตัดต่อ
่
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือทุกอย่างก็ต้องสำคัญเหมือนกันใช่ไหม
ถูก
อุ้ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่หนาวมากๆโอ้โห
นะ <laughs> หนาวมาก ค่ะ
และอันนี้ก็คือห้องที่บอกว่า
ถ่ายแฟชั่นค่ะ
เอาไว้สำหรับถ่ายแฟชั่น
ใช่แล้ว
ซึ่งตอนนี้คือน้องๆเขากำลังทำอะไรกันคะ
กำลัง ถ่ายแฟชั่นในคอนเซปต์ของเขาค่ะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีคอนเซปต์ไม่เหมือนกันค่ะ
อันนี้คือคอนเซปต์อะไรเอ่ย
คอนเซปต์ carnival ครับเป็นเกี่ยวกับพวกในสวนสนุกอะไรเงี้ย
อืม ในหนึ่งกระบวนการที่เราถ่ายภาพอะค่ะมีแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีช่างกล้องครับแล้วก็พวกทีมไฟพวกนี้แล้วก็พวกแต่งหน้าแล้วก็เป็นพวกที่เป็นแบบพวกเรา
แต่งหน้าทำผมนี่คือก็ทำกันเองใช่ป่ะคะ
ทำกันเองค่ะ
ใช่ครับ
อ่าสำหรับกลุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มอันนี้คอนเซปต์อะไรคะ
จริงๆแล้วเราตั้งใจจะถ่ายเป็นแนวยุค หกสิบ ปลายๆ
อืม
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับการดึง character ของคนดังในยุคนั้นออกมา แล้วคนที่เลือกก็คือจอห์นเลนนอนค่ะ
อืมเราจะรู้ได้ยังไงว่าภาพไหนโอเคไม่โอเคอะคะ
อันนี้ดูจากดูจากแสงมากกว่าใช่
แสง
เพราะว่าภาพที่เราถ่ายออกมาเป็นขาวดำ
นี่มาถึงอีกห้องหนึ่งที่น้องพลอยบอกก็คือห้อง
ใช่ ห้องสตูดิโอภาพนิ่งค่ะ
ห้องสตูดิโอภาพนิ่ง
ใช่
ซึ่งจะบอกว่าห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่เขาถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นนั่นเอง
อืม
อันนี้คือน้องสวัสดีค่ะ
แล้วก็ เบสค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือน้อง
ชื่อเบสครับ
น้องเบส
ใช่
อันนี้คือคอนเซปต์อะไรคะของกลุ่มน้องเบส
คอนเซปต์เป็นยูโทเปียครับ
อืม
จะเป็นหญิงสาวในในอีกยุคหนึ่งครับคล้ายๆแนวอวกาศครับตอนแรกผมคุยกับเพื่อนว่าอยากจะใช้สีของแสงในการในการถ่ายงานก็คือใช้เจ
อืม
อืมอืม
ลสีอะไรเงี้ยครับก็ก็จะมีการใช้เจลหลายสีแล้วก็ใช้เรื่องของสีคู่ตรงข้ามในเรื่องของสี harmony ของสีครับเข้าด้วยกัน
อือหือ
การวางงานเราจะมีการวางงานเป็น layout อะครับก็เลยจะมีเหมือนกับเป็นการพักงานโดยการใช้ไฟไม่กี่ตัวแล้วก็ใช้ในเรื่องของสีจาก background แทนอะไรเงี้ยครับ
น้องๆ คะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่หนิงเต็มอิ่มมากๆ กับสาขาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ของที่นี่
อ่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องพลอยที่มาร่วมเป็นไกด์พิเศษสำหรับพี่หนิงในวันนี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สำหรับในช่วง OPEN HOUSE on Air ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พี่หนิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อ้าว น้องพลอยไม่เท่ากันเลย
อ้าว ถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าเออ
โอเคมาถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า